อีโคคาร์สุดประหยัดนะคะ รถปีใหม่ใช้งานน้อยบอกเลยคันนี้คุ้มค่าสุดๆ รีบเข้ามานะคะ นี่เลยค่ะ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ Eco Car คันนี้นะคะ ตัว E Hatchback โฉม ห้า ประตู ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยที่สำคัญนะคะ ราคาสุดพิเศษเลย ปี สองพันสิบเจ็ด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะ คันนี้ไอบอกเลยนะว่าคุ้มค่าสุดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ได้มาเป็นสีขาวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าของเขานี่นะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านล่างโลโก้โครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไฟใหญ่ๆแบบนี้เลย ไม่โทรมด้วยลูกค้าดูนะคะ ใส่ปิ๊งเลยนะคะ อันนี้ก็คือได้มาแบบเดิมๆไม่เหลืองเลยนะ เดี๋ยวเราดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะมา นี่เลยนะ บอกเลยว่าลงตัวสุดๆนะคะ กับยาริสคันนี้นะคะ แม็กอันนี้ก็ได้มาติดรถมาจากเจ้าของเก่านะคะ คือลูกค้าไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้ว มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบห้า ยางปีใหม่พร้อมใช้งานแน่นอนค่ะลูกค้า คือคันนี้ลงตัวสุดๆ ลูกค้าได้ไปพร้อมใช้งานกันเลยนะ ตัว E นะคะ อันนี้ก็ไฟเลี้ยวที่แก้มข้าง ตัวกระจกสีเดียวกันกับสีตัวรถ มาพร้อมกับกันสาดติดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวจับมือเปิดนะ อันนี้ก็สีขาวสีเดียวกันกับสีตัวรถเลย เดี๋ยวเรามาดูชม ห้า ประตู เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่เลยโลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ Toyota Yaris ตัว E อันนี้ได้มาเป็นตัว Hatchback นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะ สองจุดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลองเปิดท้ายให้ดูค่ะลูกค้า นี่เลยถือว่าเรียบร้อยมากลูกค้าดูด้านข้างนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีโทรมเลย อุปกรณ์ทุกอย่างได้มาครบนะ แผงด้านล่างนะคะ เรียบร้อยมาก แล้วก็นี่ได้ตัวม่านบังมาด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้ติดรถมาด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันปะนี่เลยเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ภายในของเขานะคะ จะเน้นเป็นสีดำหลังคาดำด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ตัว E Hatchback เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย Eco Car คันนี้ใช้งานกันแบบคุ้มๆในราคาไม่ถึง สามแสน ในส่วนของด้านหน้านะคะ ฟังก์ชันที่ลูกค้าเห็นนะคะ เป็นจอวิทยุแบบนี้พร้อมกับ memory เนาะแล้วก็จุดเสียบจุดใส่ ซี ดี ดี วี ดี นะคะอันนี้ก็คือจอเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ที่เราได้มามาพร้อมกับแอร์ สี่จุดสี่ มุมแบบนี้เลยนะคะ ไฟผ่าหมากตรงกลางเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ เป็นระบบแอร์แบบ manual นะคะอ่าจุดเสียบ power outlet ช่องใส่ของนี่เลย มาดูด้านหน้าบ้างดีกว่าพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยแบบทรงสปอร์ตสามก้านแบบนี้เลยนะคะ โลโก้เห็นชัดเจนไม่หลุดลอกแน่นอนนะคะ อ่ะเลื่อนลงมาในส่วนของตัวเบาะบ้างดีกว่านะคะเบาะก็จะได้มาเป็นเบาะผ้าเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ คือเบาะผ้าแน่นอนมันไม่อมความร้อนลูกค้าจอดตากแดดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องดูแลกันสักนิดนึง แต่เจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างดีเบาะไม่โทรมเลยลูกค้าค่ะ ตึงมากๆนะ แล้วก็ด้านล่างเขาก็จะมี ยางปูพื้นมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สี่จุดสี่ มุมแบบนี้เลยนะ ของ Toyota เขาเองนะคะ เรียบร้อยมากเราดูด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านหลังไปดู feel กันค่ะปะนี่ด้านหลังนะบอกเลยว่าเรียบร้อยมากนะ ไม่ช้ำไม่โทรมตัวเบาะด้านหน้าว่าเรียบร้อยแล้วด้านหลังคือตึงมากนะคะ อันนี้ก็ถือว่าใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่หรือว่าใช้งานเสริมคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำนะคะ สุดประหยัดแน่นอนกับ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัว E Hatchback ห้า ประตู คันนี้เลยสีขาวเดิมๆทั้งคันภายในก็จะเน้นเป็นดำทรงสปอร์ตหน่อยเนาะใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นใช้งานน้อยจริงๆสำหรับคันนี้นะคะ ตอบโจทย์ใครที่หารถไว้ใช้งาน สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ ยังไงไอ้ฝากอีโคคาร์คันนี้ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย